ว่าอะไร คราวนี้ในการทำ objective setting นั้นจะต้องโยงไปที่ตัว job profile นั่นแหละค่ะ ดังนั้นในงานที่ฉันจ้างเธอมาที่บริษัทจ้างมาฉันเป็น direct boss นะเราต้องมาคุยกันว่า involvement commitment งานที่เราต้องทำมีอะไรบ้าง Key result เราพูดเป็นไตรมาสใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ เกิด situation เหมือนกับโควิดหรืออะไรรีวิวกันได้ตลอดเวลา อันนี้คือเราเรียกว่า official มากกว่า
อืมอืม
ทางการมากกว่า
คือตั้งธงไว้ก่อนตั้ง frame ตั้งกรอบไว้ก่อน
การต้องเข้าใจว่าคนที่มาใหม่เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าสภาวะอยู่สี่สภาวะ
อืม
ของงานหนึ่ง ทำไม่ได้แต่อยากทำ ย่อยออกมาจนกระทั่งเขาทำได้ในแต่ละช่วง จบให้คะแนน5หรือ4ค่อยไปขั้นตอนต่อไป นั้นการเป็น OJT Trainer หรือ OJT Coach เนี่ยนะคะ จะต้องมี Training Plan หรือว่า Coaching Plan ตลอดเวลาเพื่อตัวเองจะ